สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ บรรยากาศ ฝนปรอยๆนะคะ ที่บ้านปู่ของย่าพานะคะ ตกแต่เมื่อคืนเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมาดูย่าพา ไปนาได้อะไรมาบ้างนะคะ โอ้เบิ่งป่าหญ้าค่ะ ตากแดดไว้ ทอดกรอบๆกินกับตำหมักถั่ว ดูย่าพาพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ได้อีหยังมาเนี่ยนี่ได้ผักหอมได้ผักขึ้นไส้
ไม่ได้ผักหอม
ปะโทปะทางขึ้นนางตากฝนใส่แม่เข้าไปนั่งในพุ่นนะ ยับกะละมังเข้าไปทางในพุ่นนะ
โอ้
นั่งตากฝนได้เด้อนี่ เอาผู้ใดมาบัดนี้โอ้พุ่นนะ พ่อแม่พี่น้องเฮ้ยแม่นผู้ใดมา คันฝนบ่
เมื่อวานพาไปสายอย่างน้ำแรงบ่เห็นไผ
คันฝนบ่ตกนี่ก็แม่นสิบ่มาหวะ
ว่า จะเอาอัน นี้ค่ะ
ไปขายปลา
พุ่นน่ะเบิ่งบักบวบ
ตัวที่แถวเอามากุหลาบ
บ่หอม
ขาเงินไว้มึงบ่เอาดอกวีมา
บักทั่ว
โอ้ฟังยาวดีเนาะ
บักทั่วพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ
ดอกวี
ฮะ
มึงบ่เอาดอกวี
เออ
มาใส่
คือน้ำยากินหลานเราบ่มีเงินนั่นซื้อน้ำมันก็ซ้ำกันซื้อ มาปลูกเพื่อเดียวนี่นั่นครับ ตามสองมันก็อิ่มดีกว่า
เออ เอาไปขายตัว
เอาดึงกะละมังเข้าไปนั่งในพุ่นน่ะยายฝนตก
โอ้ยบ่ใกล้แล้วแล้ว
เอาไม่ใช่ในสร้างเว้ายากแท้
มันก็จะมัดไปขาย
มัดไปขายอีกแล้วโอ้
ไปเลาะค้างไหนบัดนี้
อาบ่แล้วตั้งไว้นี่แหละเพื่อความน้ำซื้อ
บอก
โอ้ซื้อห้าก็พันถึง
อันจำนวนอันสิบบาทนะตัว
ตัวบ่
สองไม้บอกสาม
<laughs>
แอนมา
โอ้แปดหน่วยว่าสัญญาผ้าว่าแปดหน่วยสิบบาท
ไม่ชอบอีกประมาณ เอาไปกินหมู
ครับ เข้ามาข้างในย่าย่าผ้าเอ้ยเข้าไปข้างในโอ้ยฝนกระตก
มันมีมันมีพอแล้ว
เออฝนตกอยู่ เงื่อนกับหัวปานกับตา
เงินกับหัวบันกะตาสันว่าพุ่นนะพ่อแม่พี่น้อง
บัดนี้ มันว่า
เออ
ที่
หลังคาเฮือนพุ่นนะโอ้ย
ก็ง่ายไปนั่นเนาะ นั่นนะเห
เราได้ไปทำได้เรา
พุ่นนะ หลังคาเฮือนยาผ้าบ่มีหอนหมองสิอยู่แล้วพุ่นนะ หัวไหลรั่วไหลหลวง เกิดอะไรขึ้น
ว่าผม
<laughs> ครับเกิดอะไรขึ้นกับครัวย่าพาฝนตกลงมาแงน
มาบวชก็ได้
แงนดูไม่ได้
น้ำหัว
กิน
เบิ่งมักบวบพุ่นนะ
แล้วมาขัดถึงละมาไว้ก้อนเพื่อเขาจะได้ กินหัวก็เอาไว้
เมื่อเมื่อจะถอนมาเมื่อนั้นนั่นน่ะเด้สันแม่เมื่อข่อยเอาเขามาให้เจ้าไม่พอได้เอา
โอ้ยกลับไปขายว่านดิ
บ่
เออ ใส่ เจ้าก็มาซื้ออยู่เอามาไว้
บ่ เออ
อันนี้คือการหลงอ่อนมันจะว่ามาลง
พักละโอนบ่เจ้าสอน
เออ
ขึ้นใช่เออมันกำลังงามได้สนะ
นั่นละ
เออ
ขายหมอนอยู่คำเขารับมีหมองตรงมันก็ต้อง
เจ้า อันเจ้าเอาเจ้ากระท้อนเอาแต่ต้นใหญ่ๆล่ะรุ่นใหญ่ๆล่ะมันต้องเป็นตากินนี่เออเนี่ยกำลังงาม
เออ เอามาลองเบิ่ง
ใส่ต้มเข่าใส่ผัดปู
เออ อืม
สดแหละนี่หอมไม่ห่วยแหละขึ้นไส้
ไปสู่ ตัดหัวก็เอาซ่อนเลย ข้างนอกข้างนอกเกิน แต่ถามที่หลัง
ต้มจืด
ข้างนอกข้างว่าต้มจืดต้มจืด
ต้มจืด
นี่สามห้าบาทหาเอา
อืม
มันหลายแล้วเนาะ
โอ้ย สองสามเหงาพอแล้ว
มันสะออนอยู่เออ
ขายกำละห้าบาทบ่กำละสิบไปโลด
จังว่าอีหมอนมันสิถามอยู่มันว่าหากว่าท่านได้เห็นหนามันอยู่
กำกำละสิบบาทละแม่
เออ
ค่าเฮามีเฮาได้ซื้อถุงใส่เพิ่นพร้อมกับค่ายุค่ายางอยู่เฮ็ดกำละสิบบาทหั่นละ
หลายเนาะ
เออ
เก็บบุหรี่มันออก ล่างจะห่าง
เออล่างก็หากออกกับพ่อมันต้องไปรีมันออกกับใบอันนั้นมันหัน
น่าก็จะงามเนาะ
โอ้ยมันก็งามอยู่ ผักงามคือหยังเนี่ย
ที่ได้ผู้เคยตู้ก็ได้ ไปขายอยู่ได้ละเมื่อวานเอาไปฝากเงินไปไหวแผล
อืม
ไปตุกกระดูกจะว่าเขาลงรับกันละมั่ง
อืม
ยังมาแรง
เอออันลงไป มา
เบิ่งบักบวบก็ได้พุ่น
ว่า มันบดอยู่บ่พังบัวดอกว่าสิลงเอามาขัน
อันผักอันนี้เด้สันแม่
เอากะเหมา เขาเขียนอันนั้นขั้นสูง
อันนี้ว่าผักเสียนโอ้เบิ่งผัก
เออ
เอา
เสียน
ยังมัน
กำนะแม่มาคือว่าหยิบก็ขายให้นี่แป๊บเดียวนี่
เออ
ผักเสียน
ก็ได้ยากเลย
ไปลงไปทางใต้นี่ลงไปใต้นี่
ผักเสียนกับผักหอม
มาทัวน่ะ
หืม
บ่เอาไปขายมันจะบ่ได้มาซื้อกาแฟเข้าบ่ที่ขายดู
ละ บ่ละเอามาให้ที่เก่าหั่นละพอดีไปหาน้ำบ่หุ้นข่อย
<laughs>
บ่ บ่ได้ยากอีหลีมาทัวนั่น เอาไปให้ไม่ไม่ถ้าจอยน่ะบักเวฟมันจะได้ บักบัวมันก็อีไหว ไปตะแกงน้ำ
อืม
มันกินเจอันนี้
ก็เป็นอีหยัง
บ่เป็นหยังแล้วมันกินอยู่ๆมันกินได้มันก็ดีแล้วเนาะ กินเจมันก็ซื้อมาแค่กินบ่ได้กิน
กินเจกินเจ
น้ำมีเลือดซื่อๆเฮ็ดกินเองมัน
กินคนโซ่นี่
เออ กินแบบว่าบ่กินของมีเลือดนะ
อืม
แต่กินพยาธิมันเห็นตัว กินได้ดี ไอ้นางก็ซื้อมาให้มันแหละ เอาพี่มาล้างซะก่อน
กำโลดกำโลดมันถือฝนอยู่แม่
เดี๋ยวซะ บ้า
บอส
กำเลย
กำแล้วต้องมีกำหักแล้วเป็น
ได้ทุกอย่าง
กำเลยเอายางมัดเลย มักทั่วมันงามอยู่
มาแกงบ่ได้ไม่ถ้าไฟเพิ่นว่ามาแกงสิบบาทบ่มี
โอ้ยมักแตงมันเบิดแล้วมันเปื่อยเบิดแล้ว
แล้วซื้อให้ลูกละร้านนั้น มาชั่วกับมึงเนี่ย เอ็กซ์มือมันก็ใหญ่ไปน้ำเนาะ
อืม เห็นแล้วบ่มองข่อยปลูกไม้น่ะมันขึ้นแล้วนั่น
เอาหลาย ของเขา
เฮ้แม่
พอแล้ว
เห็นอยู่บ่มองมันขึ้นไม้แล้วข่อยปลูกแล้วนั่น
เห็น
เห็นแล้วเนาะ ข่อยไปกำแกบกำปุ๋ยกำฝุ่นใส่อยู่วัน
เอายางก็เถอะ
ยางบ่แม่นอยู่ในเฮือนพุ่นบ่แม่ อยู่ในเฮือน
มันแค่ดอกกระเดีย ค่ากระสอบกาแฟ
โอ้จะได้ได้หลายบาทอยู่ด้วยนี่
เออ ก็ได้อยู่นะ
ทั่ววะ
นั่นสิบบาททำนั่นแหละ
อืม
นี่นะ นี่คือห้ามมาขายข้าวกินไปทางละ
มีละเจ็ดหมื่นเงิน
ยาพานะคะกำถั่ว
นั่นละ เพื่อน
แต่ว่าหมกตัวไปลำน้ำพอง
อ้าวดูแลเด้
จะไปขายนะคะ ป้าอรก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ
ไปน้ำพอง
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะขอบคุณค่ะ